นี้ผมจะมาสอนหาตัวของ Titan Speakerman ใน Super Block กันนะครับ ก็มาหาเลย รอก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เกมผมจะแหลกนิดหน่อยนะครับ ก็อะไรนะเดี๋ยวผมหาตัวที่เอาไว้ที่นะใช้ดีๆก่อน ที่ใช้ดีๆมากสุดก็ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตอนนี้เกมกำลังโหลดนิดหน่อย โอเค ผมมาแล้ว ก็ อันนี้เป็นท่าหมัดก็เราจะไม่ใช้เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับอยู่หนึ่งโอเค เดี๋ยวผมสอนหาทำตัวนี้อีกครั้งอีกแล้วกันครับแต่มีหลายช่องเลยนะเนี่ยที่ทำแบบนี้ ก็ผมเป็นคนสุดท้ายแหละที่มาทำคลิปแบบนี้แหละนั่นนะครับแป๊บนึงนะครับ ผมขอเปิดกราฟิกให้เยอะๆก่อนแป๊บนึงเกมผมจะแหลกนิดหน่อย ถ้าเปิดกราฟิกเยอะเนี่ย ที่ผมไม่ชอบใช้กราฟิกเยอะก็เกมแหลก ก็กดตรงผมลืมไปว่าอะไรนะ มันต้องนั่นก่อนใช่ใช่ใช่ก็มันต้องเป็นตัวจิ๋วก่อนนั่นแหละครับ ที่ถึงจะกดได้ว่าตัวนี้ตัวใหญ่เกินไปนั่นแหละครับ ไม่ยากที่เราแบบอย่างนี้ครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าเอาไว้เล่นกับอะไรนะอ๋อผมแนะนำเลยนะครับว่าเล่นกับเพื่อนดีกว่า เพราะว่าเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยจะได้แบบเป็นคนทำอันนั้นให้ และเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเปิดอันนั้นเปิดให้ Titan Speakerman ที่รูปประสิงเนี่ยเข้าสิงเนี่ยมาได้ ก็ความจริงมันใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะเพราะใช่ตัวนี้เนี่ยมันมีแบบหนึ่งภารกิจครับ กดไป เดี๋ยวผมจะข้ามใน cutscene เลยนะครับ โอเคครับ cutscene จบแล้วเมื่อกี้ ก็มาก็คิวแรกที่คนใช้มากที่สุดก็คือคิวอันนี้ครับอันนี้ผมเกมผมจะแหลกหน่อยแต่ก็แหลกเนาะ พยายามที่จะไม่ให้แบบพวกมันเนี่ยตีเราให้ได้ ถ้าเป็นท่านี้เนี่ยต้องรีบจัดการพวกศัตรูเลย ก็เหตุใดเหรอก็ ก็กดไปกระทืบด้วยก็ยิงไปแล้วก็อะไรนะรีบทำให้มันรีบเกิดเร็วๆนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่รีบเกิดเนี่ยเดี๋ยวจะเข้า speaker man ถ้าแบบนี้ต้องยิง ขวาให้โดน ใช่ต้องยิงขวาให้โดนใช่ ก็ ถ้าแบบนี้จะอันตรายหน่อยครับเพราะว่าถ้า speaker man มีโอกาสตายสูง จะรู้มากเพราะของเล่นในมือถือใช่ รอบแรกผมอาจจะไม่ผ่านก็ได้ เพราะผมเป็นห่วงที่แบบแต่ถ้า speaker man จะตาย นี่นะครับ เรียบร้อยไททัน speaker man ตาย ไม่จะเป็นแบบนี้ก็ต่อเมื่อเราแบบ ทำให้ไททัน speaker man เป็นแบบนี้ครับ ก็ตัวที่ผมแนะนำไปก็จะไร้ค่านิดหน่อย แต่แค่ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆนั่นแหละครับจบ แค่ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆตอนที่อย่าเพิ่งกระทืบนั่นแหละครับ ก็ เดี๋ยวผมสอนหาตัวของไททัน repair ด้วยแล้วกัน ก็ มาเป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็อะไรนะครับ วิ่งมาตรงนี้แล้วก็ dash แล้วก็แบบ กดตรงนี้ไปเลย ความจริงใช้ตัวน้อยๆนะครับห้ามใช้ตัวไททัน ความจริงใช้ตัวอะไรก็ได้นั่นแหละ กดตรงนี้ไปเลย ก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเข้าไปในโลกนั่นเลยแล้วกัน โอเคครับผมมาแล้ว นั่นคือนะพวก Skibidi Toilet นะครับ นี่เราต้องปั่นไฟข้างบนนี้ก่อน นั่นแหละ ก็ จะทำตามผมทุกอย่างเลยนะครับ มันมีสามชิ้นส่วนที่เราต้องเก็บ พอหนึ่งชิ้นส่วนตกลงมาปุ๊บเราจะเจอเลยครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็อยู่ตรงนั้น ตามผมมาเลย มาจับได้เลยนะครับ ก็มาเลย ตัวของพ่อมดเนี่ยมีสองภารกิจนะครับ ปั่นไฟให้ครบสี่เครื่อง แล้วก็อะไรนะ เก็บลูกแก้ว ครบห้าลูก ห้าหรือสี่แหละ ลูกแก้ว นี่นะครับ ก็มันแล้วแต่มือถือหรือคอมพิวเตอร์นะครับ ตามผมมาได้เลย ก็ถ้าถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงไปเลยครับ ตรงได้ไป ตรงได้ก็ยิงไปเลย นี่ครับ อันสุดท้าย แค่เก็บนี้ไปก็จบแล้วครับ จบคลิปเลยแค่นี้เลยแล้วกัน บาย